ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนดี
ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนด
พาทัวร์ภัตตาคารและร้านอาหารจีนชื่อดังในงานตรุษจีนโคราช
ี
2568 เสี่ยวเซนหมูแดงฮ่องกงรสเลิศร้านนี้ไปงานไหนอยู่ไม่เคยจบเพราะของหมดก่อนตลอดหมูแดงชิ้นหนาฉ่ำเด้งรสชาติเป็นเอกลักษณ์ตราตรึงใจมากดอกจันตัวใหญ่ๆว่าห้ามพลาดบอกว่านี่คือจ้อปูที่ผลิตจากเนื้อปูแท้เนื้อปูอัดแน่นไม่เหลือที่ว่างให้แป้งเลยหอมอร่อยสุดๆร้านสุกี้ลิมเขาก็ขนเตาขนกระทะมาขายถึงในงานเลยนะแค่ยืนดูคุณพี่เขาผัดก็น้ำลายไหลแล้วคือซอสสุกี้ก็ทำเองแล้วรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากนี่แหละสุกี้ขวัญใจชาวโคราชชาลินข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์รางวัลข้าวมันไก่ดีเด่นขอยกให้ร้านนี้เนื้อไก่นุ่มและจุยซี่ส่วนตัวข้าวคือหอมแล้วก็มันถูกต้องที่สุดเสิร์ฟพร้อมซุปเห็ดหอมสไตล์สิงคโปร์ช่วยด้วยร้านนี้ถูกลุมแล้วแก้มใส่ซาลาเปาเอาซาลาเปามาทาเนยแล้วก็จี่กลิ่นเนยหอมฟุ้งไปทั่วงานตัว signature ของเขาก็คือไส้หมูสับตัวไส้หอมกลมกล่อมตัวแป้งซาลาเปาก็หอมกลิ่นเนยอีกคือมันดีแวะกินกระเพาะปลาร้อนๆที่ครัวแม่ทองย้อยกันสักหน่อยอร่อยกลมกล่อมหอมพริกไทยนิดๆให้กระเพาะปลามาเยอะมากฟินและนี่คือขนมเปี๊ยะไซส์พอดีคำเป็นแบบแป้งบางกรอบเสียดายมาไม่ทันไส้ทุเรียนกับสับปะรดไส้เผือกก็อร่อยไม่แพ้กันแวะกินข้าวต้มแห้งอาปูหนึ่งเดียวในเมืองย่าโมกันดีกว่า
8 หมู รส ดอก ครับ เนื้อ หอม นี่แหละ ชา รัก เนื้อ ส่วน สุด แก้ม เขา กลิ่น ตัว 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 คือ แวะ ที่ อร่อย ให้ และ เสีย แต่ แวะ หนึ่ง
สั่งเป็นข้าวต้มหมูมาก็จะมีทั้งหมูสับหมูตุ๋นและหมูกรอบถ้วยเดียวคืออิ่มเลยแวะเติมความแซ่บกันที่ร้านแซลมอนตัวเล็กแป๊บจัดข้าวด้งมาถ้วยหนึ่งมีทั้งแซลมอนกุ้งลายเสือและแมงกะพรุนน้ำจิ้มแซ่บอาหารทะเลสดคือ
ถ้วย แวะ และ น้ำ
perfect แล้วอะคือโซนที่เป็นอาหารภัตตาคารและร้านดังต่างๆเขาจะรวมกันอยู่ตรงแยกในสวนหมากเลยมีร้านเด็ดๆอีกเพียบตามมาลองกันได้ในงานตรุษจีนโคราช
คือ และ เนี่ย มี เพียบ
2568 เทศกาลจอมพลถนนมังกรงานจะตลอดเส้นทางถนนจอมพลตั้งแต่วันนี้ถึง
งาน
31 มกราคมนี้เวลา
เวลา
5 โมงเป็นต้นไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกินไหนดีโคราชด้วยนะ
อย่าลืม